เจ้าว่าตำนานผาสละโสดที่เขาเขียนไว้ มันสิมีจริงอยู่บ่ฮึ
เรื่องพรหมลิขิต มันอาจสิมีอีหลีก็ได้เดะ
ว่าจังไดล่ะโยม
หลวงพ่อเห็นนั่นพี่บ้าถือถุงมาทางนี้บ่ครับ
ป่าช้าหลังวัด
ผ่าป้า
ป่าซา
ชมพู่ชมพู่
พอจะเป็นไก่ง่วงดิ
ปลากงปลากล้วยมันก็สิเอาเนาะบ่คิดเลียตนกูติ
หำหน่อยหำหน่อยหำใหญ่
มีหยังก็เว้ามาทีล่ะ
พ่อครับ ผมขอโทษ บักเตะ
นั่งนั่งกูจะไปกินน้ำ
มีอินลงอินเลิฟอีกบักอ้วนเลย
ธรรมดาละแหลงคนมันรอ
ยัง
อย่าเข้ามาเด้ พี่คือขามึงเด้
ปอกหน่อไม้ก็บ่เป็นสิได้เมียนำเขาอยู่บ่เนี่ย
ปะโถเอาเดี๋ยวนี้ก็ได้เดี๋ยวล่ะ
กูเว้าปะนี่ มึงยังบ่ขอบใจกูสักคำเลยติ
ฝันเท่ามึงอยากหูบ่ว่าตอนกูไหว้พระกูอธิษฐานมาหยัง
แล้วเมื่ออธิษฐานว่าหยังล่ะ
คันอยากหูนำไปฟังคำตอบอยู่หน้าเด้อมื้ออื่น
เฮ้ยจักแม่นเพิ่นแผนหลาย
ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวขากลับ
ช็อต
เอาซอสกูบ่ชนเอาซอสกูบ่ชนบ่ซอสกูถีบซอสก็ซอส
ห้วยป้าเราหูบ่หูว้าวห่อหมกฮวกไปฝากป้า